โอเคนะครับกราบสวัสดีทุกผู้ชมด้วยครับวันนี้อยู่กับผมเม่นจากช่อง MN Gamer TV วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครตัวนี้ ตัวเนี้ย ตีมันเป็นตัวตีแอร์ซึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันมาจากเรื่องอะไรนะ เพราะ ไม่เคยดูอ่ะเข้าใจไหมเขาว่าไม่เคยดูอ่ะ ซึ่งเมื่อกี้ ผมอัดไปแล้ว แต่ว่า เอาไปตัดต่อไม่ได้ ก็เลยต้องมาอัดคลิปนี้ใหม่อีกทีหนึ่ง สุดยอด แอปดี ซึ่งคลิปนี้ก็จะมารีวิวแบบเร็วๆเลยอะจะมารีวิวรวดเดียว เพราะว่าคลิปเมื่อกี้แบบโคตรเสียดายเลยอุตส่าห์ ตัดทำซะดี แต่ว่ามันตัดต่อไม่ได้ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคคลิปไอตัวนี้ใช้เงินวาง600นะ วางไป ท่าแรกก็จะเป็นท่ายิงปืนจิ้ว เหมือนติดเลือดนะไม่ใช่เหมือนติดเลือดมากเลยดู skill แบบเลือดออกเหมือนติดเลือด ขั้นแรกก็บวกกับ damage มา 1,500 ระยะบวกแรงมา16 15เอาไปใช้เงิน500นะเมื่อกี้ ขั้นที่2บวก damage มา 2,000 บวกระยะมา15ใช้เงิน 1,400 โอเค ขั้นต่อไปบวก damage มา 2,500 บวก ระยะมา16แล้วก็เปลี่ยนท่าใช้ เป็นแบบ Circle AOE ที่เหมือนเป็นโคน AOE มากกว่า ดูดิ ดูดิ ดู เนี่ยมันเหมือนโคน AOE มากกว่ามันไม่เหมือน Circle AOE เลย Circle AOE ถ้ามันเป็นแบบ Circle AOE ก็แบบ ยิงไปป้างแล้วก็เป็นกลมๆตรงนี้ก็ได้อะ แต่นี่คือแบบมันเป็นโคน AOE เลยดูดิ ก็ช่างมันเถอะเกมเขาทำมาแบบนี้แล้วก็เรื่องของเขา ขั้นต่อไปก็บวก damage มา 3,500 บวกระยะมา12ใช้เงิน 2,000 นะ อัพไป โอเค ขั้นต่อไปบวก damage มา 4,500 บวกระยะมา15ใช้เงิน 3,000 โอเคตอนนี้ระยะก็123สุดยอด123อ่ะ damage 15,624 ระยะไอวินาทีในการโจมตีคือ5วิ ก็ไม่ได้นานแล้วก็ไม่ได้เร็วก็คือกลางกลาง ก็คือ กลางอ่ะกลางกลาง ขั้นต่อไป ขั้นรองสุดท้ายใช่ไหมเออใช่ขั้นรองสุดท้ายก็คือ บวก damage มา 5,500 บวกระยะมา 21 ชื่อท่าว่า RPG ก็คือการใช้ RPG อ่ะ วง circle ก็ค่อนข้างกว้าง พอสมควร ใช่กว้างพอสมควร โอเคต่อไปคือขั้นสุดท้ายนะฮะ ขั้นสุดท้าย เนี่ยดูได้เลยว่า เมื่อกี้เพิ่งอัดไปเลยจริงๆอัดแล้วก็ใช้เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูได้เลยว่ากำลังเพิ่งวางเออร์วินเสร็จไปเมื่อกี้เนี่ย โอเคต่อไปขั้นสุดท้ายคือขั้นสุดท้ายเลย บวก damage มา 12,500 บวกระยะมา 18 ใช้เงิน 5,000 ตอนนี้ก็ใช้ได้เลยแหละตอนเนี้ย ก็คือตอนนี้ damage 33,000 33,000 อ่ะตีเป็นกลมๆเป็น 34,000ระยะ162 5 วิตีทีหนึ่งก็ค่อนข้างใช้ได้เลยเอา buff ไป จะลอง buff ดู buff คูณ 300% โอเค damage จะอยู่ที่ 100,000 อ่ะตีเป็นกลมๆประมาณ 101,000 101,000 โอ้ยเหี้ยกูตก 101,000 ระยะ 162 ไม่ได้ใส่ off ระยะนะฮะอันนี้ ไม่มี off ไม่ได้ใส่ off แม่ก็คือ damage เรียวๆระยะเรียวๆของเวล1โอเค เนาะ ขอให้หวังว่าคลิปนี้จะสามารถลงได้ ตามจริงนะฮะ ตามจริงของอันนี้มันเป็นตัวของธรรมดาอันนี้ก็คือแบบสตาร์พาสธรรมดา มันจะมีสตาร์พาสอีกอันหนึ่งก็คือสตาร์พาสแบบต้องเติมหรืออะไรก็ได้สักอย่างต้องเติมต้องซื้อต้องเทรดต้องอะไรก็ได้ มันมีนะแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวละครมันเป็นแบบมันเป็น Easter egg มันเป็นไข่อะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้ซึ่ง ก็ต้องรอต่อไปว่ามันสามารถเอาไปทำอะไรได้ซึ่งผมทำได้มาแล้วแต่ว่า นั่นแหละคลิปนั้นก็ลงไม่ได้อะสุดยอด ครับดีสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อน จบคลิปแค่นี้แหละเพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว ก็มารีวิวตัวละครเนี่ย ที่ไม่รู้มาจากเรื่องอะไรถ้าใครรู้นะคะ ถ้าใครรู้นะฮะ ช่วยบอกทีว่ามาจากเรื่องอะไรชื่ออะไรมีความสามารถอะไร จะได้ตามหาดูว่า มันเป็นยังไงเป็นแนวอะไร แต่ดูจากชุดน่าจะเป็นแนว มืดโลกสังหารมั้งไม่รู้ โอเคคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อน นะฮะ แล้วเจอกันคลิปใหม่ กับสตาร์พาร์ทที่อาจจะอัปเดตครั้งใหม่ แล้วเจอกันบ๊ายบาย